ก็
เวลา ตัดเอาผ้าคลุมออก
ครับผมเปิดอากาศให้ทุเรียนนะต้นทุเรียนครับผม
ครับ
อันนี้เกินอนุบาลแล้วครับ
ไปคุม เออเออเออเกินอนุบาลเรียกอนุบาลเลยใช่ เกินอนุบาลแล้วไอ้ไอ้
ครับ
อยู่
ปล่อยปล่อยได้แล้วฮะเพราะว่าตอนนี้ ให้ลมมันผ่านของเขาได้รับ
อืม รับ
อันนี้แต่ว่าเชือกอย่างนี้นะครับ
อาอากาศบริสุทธิ์
เราต้องดู
อืมอืม
ว่าเรารัดแน่นหรือไม่แน่น
นี่
ให้ทุเรียนได้รับแสงหรืออากาศใช่ไหม
ครับผม
ติดแล้วมั้งลำต้นเขาอะ
ติดแล้วครับผม
โอ้นิ่มสายไฟแกะยาก
ลากเยอะแยะแล้ว ไม่เนี่ยตรงนี้ออกนะ อ๋อ
เขาเอาเสาไม่ไม่ไม่
ครับผม นี่ใช้มีดแบบรุ่นนี้เลยนะ โอ้โห นี่ครับเพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้ลมผ่านนะ ว่าเขาไม่ใช่อนุบาลแล้ว
จะหายใจไม่ออกใช่ไหม
ครับผมจะหายใจไม่ออก
สุดใช่ไหมใช่ครับ
อากาศบ้านเรามันดีอยู่แล้ว
เขาแตกยอดแล้วนะเนี่ย
ครับผมแตกยอดแล้วครับ
นี่ไง
นี่
สวยอะ
เห็นไหมครับ ดูยอดฮะ เลี้ยวขวาวันนี้
อืมอืม
อันนี้ไม่ต้องถอด
ไปนั่นมากๆเดี๋ยวลึก
ดูตอนเสร็จนะครับผม ในสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาให้น้องเขาโต นะครับผม การมัดเชือกนะครับผม เราอย่าไปมัดแน่น ถ้ามัดแน่นเราต้องมาดูบ่อยๆนะฮะ เราต้องมีหลักไว้ก่อนให้เขา เพราะว่าบ้านผมมันลมแรง ใช้ว่าต้นนั้นตาย
แน่นะ
ไม่ตาย ที่ ที่พินิจมาวันนั้นอะ ไม่ตายหรอก นี่ครับแล้วก็มันจะได้วิววิวสวยด้วยฮะในเนื้อที่ของเรา
ทุเรียนตายไม่ว่าขอขอให้วิวสวยใช่ไหม
ครับ สวยทุกต้นนะฮะ ทุเรียนป่านี้สวยนะครับ ผม ชมเลย
โอ้โห
เพราะผมก็ปลูกของบ้านลูกพี่มาแล้ว
นี่มัดแน่นจริงๆครับ
ขออะไรครับ ขอนอกเลยครับผม
เอาเลยอ่ะ
เพราะว่าเราจะ ไม่อ้อมมันแล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่เด็กอนุบาลแล้ว
อืม
นี่ฮะหน่อยที่ใครคิดว่าจะตาย
เออ
อูดูหน่อยครับไม่ตายครับผม
แล้วทำไงต้องตัดยอดป่ะ
ไม่ต้องตัดครับ
แล้วมันจะเอายอดที่ไหนโตอ่ะ
ตัดตรง ได้เลยครับ
พอ
ต้นนี้รู้สึกว่าน้องจะแย่กว่าเพื่อน
ต้นนี้น้อง
อุ้ยแต่ว่าเขาออกเขาออกใบแล้วนั่นไง
คือตอนนี้ มียอดมีอะไรหมดแล้วครับไม่ตาย
เขาติดแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เพราะว่าที่ผ่านมามันแล้งไง
ไม่ตาย
แต่ตอนนี้ฝนดีแล้ว
ครับ
นี่ให้เขาหายใจได้ เขาลมพัดแล้วทีเนี้ย จริงๆต้นเนี้ยคุมเขามากเกินไป
อืม
ถ้าคุมน้องเขาจะหายใจไม่ออกจริงเพราะว่าน้องเขาติดรากแล้ว
ใช่
น้องเป็นเด็กอยู่
เป็นเด็กอยู่
ครับผม
<laughs> อ่ะ ต้นไหนอีก มีหลายต้น
อันนี้น้องเขายังต่ำอยู่แต่ว่าน้องเขาแน่นอนแล้ว
นี่ก็ติดแล้ว
แน่นอนคืออะไร
แน่นอนคือไม่ตาย
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักล้มไปล้มไป
จะได้ จะได้ผล
อืมล้มไป
นี่ฮะยอด ดูได้ทุกต้นนะฮะ ถ้าใครเซียนทุเรียนมาบอกผมได้ครับ
นี่
นี่นะครับดูนางเอกด้วยฮะ
นี่เหรอนางเอกเหรอ
ครับผม
โอ้ตัวนี้
อันนู้นด้วยอันนู้นพระเอก
ตัวนี้ดูแข็งแรง
อันนี้เขาปลูกก่อน ต้นนี้รู้สึกว่าจะ สามเดือนได้แล้วมั้ง สามเดือนได้ โอ้โห ติดสวยเลยนะเนี่ย ต้นเนี้ย
ดูทุกต้นได้ฮะ ถ้ายอดออกไม่ตายครับผม
แต่ดีนะเนี่ย เราปลูกแล้วติดทุกต้นนะ
ว่าผมปลูกของบ้านลูกพี่มา
ดินบางที่นี้ปลูกแล้วปลูกอีกไม่ติดนะ
ปลูกบ้านของลูกพี่มา หลายต้นอยู่
แต่ต้นนี้ดู
สดใส
นั่นแล้วไงมันเป็นพุ่มแล้วไง
อือฮึ
อันนี้เราก็ต้องเช็คดูเชือกด้วยนะฮะว่าเวลาเขาสูง
แน่นไหมดูสิ
อ่า
แน่นไหมดูดิ
แน่นครับ
เอาออกดิ
ไม่ไม่อันนี้ไม่แน่นถือว่านี้ได้อยู่ครับผม
อ๋อโอ เค
ดูทุกต้นครับ
หัดปลูกทุเรียนนะคะ แต่ติดทุกต้น
อันนี้พี่เอกเขานี่ ต้นนี้ที่เห็นลง
ผมไม่ได้ยอมเลย
เป็นไรผมไม่ยอม
เออต้นนี้ก็ก็ก็ดูนั่น โอ้รับมีดคม
นี่มีดโบราณ
เออหาดูนั่นหน่อย หายใจโล่งแทนเลย
ใช่ไหมครับดูนะฮะแล้วก็ ลองเดี๋ยวเก็บพวกผ้าพวกอะไรไปแล้วก็ลองถ่ายดูต้นทุเรียนนะครับผม
อืม
จะสวยขนาดไหน รอดูกัน
นี่น้องเพิ่งเพิ่งบางต้นก็เดือนเดียวเนาะ
แล้วนี่เอา
บางต้นก็สามเดือน
เอาเอาซากรถปลูกอะไรไว้เนี่ย
ผลทุเรียนครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าออกลูกแล้ว
เออ เออ ตามน้ำได้
จะออกลูกได้ไงวันนี้เพิ่งสามเดือนกับหนึ่งเดือน
ออกได้เลยเดี๋ยววันนี้ซื้อปุ๋ย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยววันนี้ใส่ปุ๋ยหน่อย
ไม่ไม่ไม่ต้องครับ อันนี้ก็ข้างๆไม่ต้องทิ้งนะครับ พวกหญ้าข้างๆไม่ต้องทิ้งนะครับ แต่ความสะอาดเนี่ย เราไม่ต้องทำในในโคนมัน ต้องทำห่างๆ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงของเขาเอง
โคนต้องมีวัชพืชไว้ด้วย
ครับผม โคนต้องมีวัชพืชไปด้วยนะครับ ผมไม่ใช่ชาวสวนแต่ว่าเคยปลูก เกิดทุกต้น
เกิดทุกต้นก็โอเคแล้วเนาะ
ครับ อันนี้เราเก็บเนี้ยเข้าไปแล้วก็ ไปวางไว้ทำฟืน
อือฮะไป เก็บมากองกองไว้
โอ้โห
โล่งดี